กลับมาติดตามช่วงแรกของรายการ D-Trend นะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวจากค่าย fujifilm ที่ตั้งเป้าไว้จะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดกล้องมิเรอร์เลสครับ fujifilm ตั้งเป้าขึ้นเบอร์หนึ่งตลาดมิเรอร์เลสด้วยส่วนแบ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ fujifilm เผยภาพรวมกล้องดิจิตอล เก้า เดือนแรกร่วงกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน คาดไตรมาส สี่ น่าจะกระเตื้องขึ้น ชี้กล้องมิเรอร์เลสเป็นกลุ่มเดียวที่ยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นความหวังที่จะฉุดให้ตลาดดีขึ้น ส่วน Compact และ ดี เอส แอล อาร์ ยังลดลงต่อเนื่อง ตั้งเป้าเป็นผู้นำมิเรอร์เลสด้วยส่วนแบ่งการตลาด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ นายโกจิวาดะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท fujifilm ประเทศไทยจำกัดบอกว่า ภาพรวมของกล้องดิจิทัลในประเทศไทยรวมทุกประเภทปีนี้ คาดว่าทั้งปีจะมีมูลค่าอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท ลดลงประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยในกลุ่มของกล้อง Compact และกล้อง ดี เอส แอล อาร์ จะมียอดขายลดลง ขณะที่กล้องมิเรอร์เลสนั้นมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะในไตรมาส สี่ น่าจะเป็นส่วนทำให้ยอดขายภาพรวมทั้งปีของตลาดกล้องดีขึ้นนายสิทธิเวช เสวตพัฒน์ ผู้จัดการอาวุโสผลิตภัณฑ์กล้องดิจิทัล Imaging บริษัท fujifilm ประเทศไทยจำกัดบอกว่า ตลาดกล้องคอมแพคที่ลดลงนั้นเนื่องจากสมาร์ทโฟนจะมาแทนมากขึ้น ดังนั้นทางรอดที่ดีที่สุดคือการพัฒนากล้องคอมแพคให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และมีคุณภาพของภาพที่ดีขึ้น แต่ทั้งนี้สมาร์ทโฟนจะไม่สามารถมาตีตลาดกล้องเปลี่ยนเลนส์อย่าง ดี เอส แอล อาร์ ได้เนื่องจากประสิทธิภาพของภาพที่ได้ต่างกัน และมีการใช้งานที่แตกต่างกันสำหรับตลาดกล้องมิเรอร์เลสที่มีอัตราการเติบโตนั้น เนื่องจากพฤติกรรมของคนไทยจะเปลี่ยนแปลงเร็ว และยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ง่าย ทำให้มิเรอร์เลสซึ่งเป็นกล้องที่มีความกระทัดรัด และคุณภาพไม่ต่างจาก ดี เอส แอล อาร์ สามารถทำตลาดได้ง่าย คุณสิทธิเวชกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่นั้น ล่าสุด fujifilm ได้เปิดตัวกล้องมิเรอร์เลส เอ็กซ์ ที วัน Graphite Silver Edition และกล้องคอมแพคระดับ High-End เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ที โดยจะเน้นการทำตลาดในตำแหน่งเดียวกับ ดี เอส แอล อาร์ มุ่งเจาะกลุ่มลูกค้าที่เคยใช้งาน ดี เอส แอล อาร์ ให้หันมาใช้งาน Mirrorless มากกว่า เนื่องจากมีประสิทธิภาพสูง และมีความเหมาะสมกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบัน ส่วนช่วง D-Report หรือรายงานพิเศษวันนี้ไปดูก้าวสำคัญของการเปลี่ยนผ่านจากค่ายมือถือยักษ์ใหญ่ nokia ไปเป็น Microsoft Device ครับ ก้าวข้ามความแตกต่างผสานวัฒนธรรม Microsoft Device การควบรวมกิจการระหว่าง Microsoft และ Microsoft Device ในประเทศไทยตอนนี้สมบูรณ์แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของการทำงาน เพียงแต่จะมีเรื่องของการย้ายสำนักงานไปรวมกัน และทยอยปรับเปลี่ยนแบรนด์ตามร้านตัวแทนจำหน่าย ที่จะแล้วเสร็จภายในไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายญาณทน สิมะวานิชกุล กรรมการผู้จัดการ Microsoft Device ประเทศไทย พูดถึงความคืบหน้าในการควบรวมกิจการบริษัท nokia ประเทศไทยจำกัด ที่เปลี่ยนเป็น Microsoft Device ประเทศไทย ที่จะเข้ามาดูแลกิจการในส่วนของอุปกรณ์พกพา รวมถึงผลิตภัณฑ์แท็บเล็ตของแบรนด์ Microsoft อย่าง Surface ด้วย ดังนั้นการรีแบรนด์จึงได้เริ่มขึ้น ที่ก่อนหน้านี้จะสื่อสารว่าเป็นสมาร์ทโฟน Lumia by Microsoft หลังจากนี้ก็จะใช้ชื่อตามตรงได้แล้วว่าเป็น Microsoft โดยใช้ Lumia เป็นจุดในการเชื่อมต่อ สอง แบรนด์เข้าด้วยกัน ปีหน้าถือว่าจะเป็นปีที่ Microsoft Device ก้าวขึ้นมาท้าชิงในตลาดสมาร์ทโฟนอย่างแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นแรก ที่ระบุแบรนด์ว่าเป็น Microsoft ภายใต้รุ่น lumia ห้าสามห้า ถือว่าเป็นก้าวแรกและก้าวสำคัญของ Microsoft Device ประเทศไทย ที่จำเป็นต้องสื่อสารไปยังกลุ่มผู้บริโภคให้รับรู้ว่า Nokia ได้กลายเป็น Microsoft แล้วอย่างเต็มตัว พร้อมกับการเรียกความเชื่อมั่นของผู้บริโภคให้หันกลับมาสนใจ เพื่อจะกลายเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดต่อไป ภารกิจหลักของ Microsoft Device หลังจากนี้ก็คือการทำงานร่วมกันกับ Microsoft ที่แต่เดิมจะมีส่วนที่ดูแลกลุ่มผลิตภัณฑ์ Windows และ Surface อยู่แล้ว เพื่อให้เข้าไปใช้ความสามารถของ Microsoft Device ที่มีจุดแข็งเรื่องของช่องทางการจำหน่ายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ กับความรู้ในแง่บริการบนแพลตฟอร์ม เพื่อนำมาพัฒนาเป็นส่วนที่สำคัญให้ผู้บริโภคเข้าถึง จากเดิมผลิตภัณฑ์ Lumia จะพยายามชูความโดดเด่นในแง่ของบริการที่แตกต่างจาก Windows Phone ทั่วๆไป อย่างการมีระบบบริการแผนที่อย่าง Here Maps เข้ามาให้ลูกค้าได้ใช้ รวมกับฟังก์ชันกล้องที่มีฟีเจอร์ที่หลากหลาย แต่ว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงเป็น Microsoft แล้ว บริการบางอย่างก็จะหายไป และเข้ามาทดแทนด้วย Ecosystem ของ Microsoft แทนทั้งหมด โดยสิ่งที่ลูกค้า Lumia จะได้รับจาก Microsoft Device คือนำบริการและโซลูชันต่างๆของ Microsoft ทั้งหมดมาใช้งานบน Lumia ให้ได้อย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ Microsoft Office โปรแกรมสนทนาอย่าง Skype พื้นที่เก็บข้อมูลออนไลน์อย่าง OneDrive ฟรี สิบห้า กิกะไบต์ การเชื่อมต่ออีเมลผ่าน Microsoft Outlook กับอีกกว่า สามแสน แอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดใช้งานกัน ในส่วนของบริการแผนที่นำทางก็จะเปลี่ยนจาก Here Maps มาใช้งาน Bing Maps แทน เพียงแต่ว่า Microsoft Device ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะใช้ฐานข้อมูลเดิมของ Here Maps ในการให้บริการอยู่ ในขณะที่ Nokia ส่วนที่เป็นเจ้าของ Here Maps ก็สามารถนำบริการนี้ไปใช้ในการทำธุรกิจอื่นๆได้ นายจิรพัฒน์จันเจิดศักดิ์หัวหน้าฝ่ายสนับสนุนนักพัฒนา Microsoft Device ประเทศไทยกล่าวเสริมว่า จุดเปลี่ยนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือการมาของ Windows สิบ ที่ Microsoft วางไว้ให้อุปกรณ์ทุกชนิดสามารถใช้งานร่วมกันได้ ตั้งแต่สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก พี ซี All in One รวมไปถึงเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox จนกระทั่งผลิตภัณฑ์อื่นๆที่จะออกมาวางจำหน่ายในอนาคต เหตุผลหลักที่ Microsoft Device เลือกนำ Lumia ห้าสามห้า Dual SIM เข้ามาเป็นรุ่นแรก เพื่อประเดิมตลาดภายใต้แบรนด์ใหม่อย่างเป็นทางการเนื่องจากมองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในช่วงระดับราคาที่มีอัตราการเติบโตสูงที่สุดในตลาดสมาร์ทโฟน ขณะเดียวกันในช่วงปีหน้า Microsoft Device ก็เตรียมพร้อมจะนำผลิตภัณฑ์ Lumia รุ่นใหม่เข้ามาทำตลาดให้ครอบคลุมทุกช่วงระดับราคา เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคในทุกกลุ่มอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามในส่วนของตลาดฟีเจอร์โฟน Microsoft Device ยังจะใช้แบรนด์ nokia ในการทำตลาดต่อ เมื่อย้อนกลับมาดูในส่วนของ nokia แม้ว่าจะขายในส่วนของอุปกรณ์พกพาและบริการให้กับทาง Microsoft แล้ว แต่ก็ยังเหลือส่วนของธุรกิจหลักอย่าง Nokia Solution และ Network ที่เน้นขยายโครงสร้างพื้นฐานในตลาดอุปกรณ์โทรคมนาคมที่กำลังเติบโตอย่าง ซี จี แอล ที อี ขณะเดียวกันยังมีธุรกิจแผนที่นำทางภายใต้ชื่อ Here Maps ที่ปัจจุบันเริ่มนำข้อมูลแผนที่ดังกล่าวมาเปิดให้บริการแก่ลูกค้าในระดับองค์กร รวมไปถึงกลุ่มลูกค้าคอน sumer ที่ใช้งานระบบปฏิบัติการ Android และ Windows Phone รวมถึงการใช้งานผ่านหน้าเว็บไซต์ นอกจากนี้ nokia เทคโนโลยีได้มีการจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่จะกลายเป็นอนาคตใหม่ขององค์กร ด้วยการร่วมมือกับโรงงานผลิตในจีน ผลิตแท็บเล็ตราคาประหยัดที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เพื่อเตรียมออกทำตลาดในช่วงต้นปี สองพันสิบห้า Nokia เอ็น วัน จึงถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อลบคำสบประมาทของเหล่านักวิจารณ์ที่บอกว่า nokia จะหายไปจากตลาด หรือ nokia เป็นบริษัทที่มองเห็นถึงอนาคตที่เกิดขึ้น แต่ไม่สามารถผลิตอุปกรณ์ที่ออกมาตอบโจทย์ตลาดได้ จุดเด่นของ nokia เอ็น วัน นอกจากตัวอินเทอร์เฟซและแผนที่อย่าง Here Maps แล้ว ก็คือการเป็นแท็บเล็ตที่นำประสบการณ์ความรู้ของ nokia มาผลิตเป็นแท็บเล็ตที่ใช้อลูมิเนียมเพียงชิ้นเดียวบาง หกจุดเก้า มิลลิเมตร ผสานกับขุมพลังของ Intel Quad Core สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ แบบ หกสิบสี่ บิต ขนาดหน้าจอ เจ็ดจุดเก้า นิ้ว ความละเอียด สอง เค ที่สำคัญคือเป็นแท็บเล็ตรุ่นแรกที่ใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C Bluetooth สี่จุดศูนย์ แบตเตอรี่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์ ระบบปฏิบัติการ Android ห้าจุดศูนย์ Lollipop ราคาเปิดตัวราว แปดพันสองร้อย บาท ขอพักสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้า D Showcase จะกลับมาพร้อมกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นแรกจากค่าย Microsoft ในชื่อรุ่นว่า Lumia ห้าสามห้า ครับ